เรื่องราวของ ชวนจินกายยังมีอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่ากิมยงตอนที่แกเขียนนะครับแกเขียนครั้งแรกเนี่ย5ยอดฝีมือเนี่ยราชันทักษิณเนี่ย ไม่ได้มีวิชาดัชนีเอกสุริยันที่เป็นของแกจะเป็นวิชาของเฮงเต็งเอียงเองแกจะมีธาตุธรรมชาติแล้วก็วิชาดัชนีเอกสุริยันแล้วตอนหลังเองเนี่ย อิเต็งไต้ซือที่หลังจากที่ ราชันทักษิณบวชเป็นอิเต็งไต้ซือเนี่ยตอนที่รักษาตัวอึ้งยงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการผสานพลังธาตุธรรมชาติด้วยเพราะว่าในเรื่องเนี่ย ก่อนที่เฮงเต็งเอียงเนี่ยจะสิ้นนะครับแกได้เดินทางไปยังต้าหลี่เพื่อที่จะถ่ายทอดวิชากันซึ่งครั้งแรกเนี่ยแกถ่ายทอดวิชา2อย่างเนี่ยให้กับราชันทักษิณเลยก็คือดัชนีเอกสุริยันและก็พลังธาตุธรรมชาติแต่ตอนหลังเนี่ยในการพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยในการแก้ไขที่จะมารวมเล่มกันแกจะสลับกันคือ ราชันทักษิณเนี่ยจะมีวิชาดัชนีเอกสุริยันส่วนเฮงเต็งเอียงจะมีวิชาพลังธาตุธรรมชาติแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเพราะว่าจริงๆกะจะถ่ายทอดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวร้ายอย่างเอาเอียงฮงเนี่ยอยากได้คัมภีร์เก้าอิมจินเก่งแบบรุนแรงมากนะครับก็เลยต้องมีการหลอกล่อกันแล้วก็เฮงเต็งเอียงต้องแกล้งตายแล้วก็วิชาดัชนีเอกสุริยันเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็น วิชาที่ข่มพลังคังคกของแกเพราะว่ากิมยงแกเขียน เรื่องนี้มาจากการเรียง5ธาตุของจีนเช่นอึงเยซือเป็นไม้ พิษประจิมเอายังคงจะเป็นทองไฟจะเป็นราชันทักษิณทางใต้หนานอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นไฟน้ำก็จะเป็น อังชิกงดินก็จะเป็น เฮงเต็งเอียงอะไรแบบนี้ฮะมันจะข่มกันไปข่มกันมาอยู่ซึ่งวิชาที่ข่มก็คือดัชนีเอกสุริยันแล้วทำให้พิษประจิมเนี่ยไม่ได้ ออกท่องยุทธภพมาเป็น10 ปีเหมือนกันเพราะว่าโดนดัชนีเนี้ยทำลายวิทยายุทธศูนย์สิ้นก็เลยจะถามว่าดัชนีเอกสุริยันมีความเกี่ยวข้องกับพลังธาตุธรรมชาติไหมครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าในการเขียนครั้งแรกแกน่าจะรีเสิร์ชข้อมูลตรงนี้มาก่อน
อันนี้ต่อไปนี้เป็นข้อสันนิษฐานเป็นสมมติฐานนะครับ
ครับ
ถ้าดูในประวัติของ วิชาต่างๆตัวนี้เนี่ย ดัชนีเอกาสุริยันเนี่ยจะมีวิชาหนึ่งของสำนักเส้าหลินที่มีชื่อเสียงมากเป็นสายของสถาบันสงฆ์นะครับเรียกว่า ดัชนีพลังเซน ครับดัชนีพลังเซนเนี่ยเวลาที่ฝึกเนี่ยนะครับจะฝึกดัชนี เป้าหมายสุดท้ายก็คือนิพพานเหมือนกันแต่ว่าดัชนีเนี่ยจะแกร่งมีคุณสมบัติพิเศษนะครับคุณสมบัติพิเศษข้อที่1ก็คือว่าดัชนีจะแข็งกร้าวมากนะครับประเภทแทงต้นไม้ทะลุ ก็ได้เอาดัชนี1ดัชนีเนี่ยรักษาบาดเจ็บก็ได้ ในมังกรหยกจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ก๊วยเจ๋งพาอึ้งยงไปรักษาบาดเจ็บแล้วก็อิดเต็งใต้ซือเนี่ยจี้ที่กระหม่อมลงไป ครับแล้วก็จี้จุดต่างๆวิชานี้มีอยู่จริงทำได้จริงแล้ว powerful มากๆวิชานี้มีชื่อเสียงมากเมื่อประมาณ 50-60 ปีก่อน คือปกติเนี่ยเขาถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นที่เป็นระดับเจ้าอาวาสกับผู้อาวุโสของวัดเส้าหลิน แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งจีนเกิด ปฏิวัติ วัฒนธรรมในยุคของเมาเซตุงพระของวัดเส้าหลินเนี่ยถูกไล่ฆ่าแล้วก็ถูกไล่ออกจากวัด ก็เลยมีพระเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับเด็กชาวนาคนหนึ่งแล้วก็สั่งไว้ว่าห้ามไปถ่ายทอดให้คนอื่นและห้ามเปิดเผยแต่เด็กชาวนาคนนี้เนี่ย พบว่าคุณป้ามีวันหนึ่งนะครับพอเขาอายุ40กว่าเนี่ย คุณป้าข้างบ้านเขาหกล้มบาดเจ็บ เป็นอัมพาต ครับเขาสงสารคุณป้าคนนี้เขาก็เลยใช้1นิ้วเนี่ยจี้เข้าไปที่กระดูกสันหลังแล้วคุณป้าคนนี้ก็หายเป็นปกติเลย ก็เลยคือหาขึ้นมามากนะครับมหาวิทยาลัยของประเทศจีนกับของอเมริกาเนี่ยร่วมกันทำงานวิจัยวิชานี้ก็เลยเผยแพร่ออกมา แล้วท่านคนนี้ใช่ท่านเชี่ยสุยเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำลายคำสาบานกับอาจารย์ถ่ายทอดวิชานี้ออกมาภายนอกเพราะถือว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อโลกภายนอก วิชานี้ powerful มากนะครับก็เลยคิดว่ากิมยงเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของวิชานี้นะครับชื่อของจีนตรงๆเลยคือว่า1นิ้วดัชนีพลังเซน นะครับก็เลยกลายเป็นเอกสุริยันเปลี่ยนแค่คำว่าสุริยันคำเดียวคำอื่นเหมือนกันเลยของภาษาจีนอี้จีฉางกับอี้หยางฉาง นะครับใกล้เคียงอี้หยางจี้ใกล้เคียงกันมาก นี่เป็นด้านหนึ่ง ครับเพราะฉะนั้นโดยวิชาเนี่ยถ้าให้ผมคาดเดาเนี่ยกิมยงคงมาตอนที่ edit ใหม่เนี่ยก็คงตะกิดตะขวงใจแล้วมันลงตัวกว่าว่าก็เป็นวิชาของสถาบันสงฆ์อยู่แล้วนะครับ ของ ต้วนลี่ตรงกลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มของถ้าก็เป็นกลุ่มเผ่าไทยนะครับถึงได้บวชกันทุกคนตรงนั้นครับก็เหมาะมากเพราะตรงตัวนี่เป็นกลุ่มวิชาตัวหนึ่ง ของ อี้จีฉางนะครับดัชนีพลังเซนหรือว่าเอกสุริยันเนี่ยเป็นสายของพุทธอยู่เดินในอีกแนวหนึ่ง ในส่วนของพลังธาตุธรรมชาติเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่กุ้ยเข่งฝึกเนี่ยจะฝึกล้อมรวมลมปราณเข้ากับจิตแล้วก็ร่างกาย พอเป็นอย่างนั้นฝึกอะไรก็จะง่ายมาก แล้วก็เหมือนกับให้เปรียบเทียบเนี่ยนะครับ สมมติว่าลมปราณในหนังจีนก็จะมีอยู่นะครับอย่างเช่นในเรื่องของมังกรทลายฟ้าที่พระเอกเนี่ยมีลมปราณอยู่เต็มตัวเลยแต่ไม่รู้จักกระบวนท่าใช้ออกมาไม่ได้ ก็จะถูกศัตรูเนี่ยจัดการได้ง่าย นะครับผมในตอนฝึกตอนแรกๆเนี่ยมีลมปราณอยู่เต็มตัวเลยแต่ว่าร่างกายอ่อนแอมากก็เลยต้องมาฝึกกระบวนท่าที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นลมปราณเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับว่าเราสร้างเขื่อนขึ้นแล้วก็กักน้ำ งั้นตอนที่ผมฝึกในตอนแรกที่ฝึกนั่งสมาธิเดินลมปราณในสายของชุนจินในเคล็ดวิชาอมตะเนี่ย ก็ปรากฏว่าในตัวเนี่ยพบเลยว่า ตามจุดต่างๆเนี่ยเหมือนกับมีเขื่อนมีฝายอยู่เต็มเลยแล้วน้ำก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ในร่างกาย สะสมมากขึ้นเรื่อยๆดีไหม
ดีอยู่ครับ
ดีแล้วก็เป็นปัญหาด้วยสะสมเรื่อยๆมันก็ล้นอ่ะมันท่วม พอมันท่วมก็จะเกิดปัญหาข้างใน ผมก็เลยต้องฝึกว่าให้ลมปราณกับน้ำที่มันฝึกในนั้นเนี่ยก็มาฝึกวิชาของที่เป็นกลุ่มวิทยายุทธอย่างเช่นของไทเก๊กท่าที่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเช่นเพลงมวยห้าธาตุนะครับที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วก็ระบายน้ำส่วนต่างๆแล้วก็ปรับข้างในปรับเขื่อนปรับฝายใหม่แล้วก็เริ่มสะสมเพิ่มเติมใหม่ ประมาณอย่างนั้นครับ
โอเคครับพอดีมีอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ก็คือหลังจากที่มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งก็คือเท่าทารกจิวแปะทงนะครับคือ จะเป็นตัวละครที่เป็นศิษย์น้องของเฮงเต็งเอียงแล้วคนคนนี้เนี่ย ในตอนที่ฝึกวิทยายุทธเนี่ย ก็ฝึกกับศิษย์พี่แต่พอตอนหลังเนี่ยได้บัญญัติวิชาของตัวเองเช่น คงเม้งคุงหรือว่า72หมัดศูนย์จำรัดซึ่ง หากอธิบายในแง่ของชวนจินวิชาที่อาจารย์ถ่ายทอดให้ศิษย์ทั้ง วิชาค่ายกลเจ็ดดาวเพลงกระบี่หรืออะไรเนี่ยกับหมัดคงเม้งคุงเนี่ยมันจะไม่มีความคล้ายกันเลย ผมก็เลยอยากรู้ว่า แนวความคิดสองอันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงผมรู้สึกว่าหมัดคงเม้งคุงหลังจากที่อ่านเนี่ยมันคล้ายๆกับวิชาของทางฝั่งบูตึงมากกว่า รู้สึกมีลักษณะอย่างนั้นแล้วสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงมั่งครับ
การ์ตูน มีเซนส์ที่ดีมากนะครับในส่วนตัวเวลาที่ผมอ่านจุดตรงนี้ก็คิดอย่างเดียวกันนะครับว่าคงเม้งคุ้งเนี่ย ในของชวนจิงดั้งเดิมไม่ใช่มีวิชาอย่างนี้อยู่ในหนังสือเขาก็เขียนอย่างนั้นเพราะไม่ใช่วิชาของชวนจินแต่เป็นจิวเพชรหงคิดขึ้นมาจากที่อยู่ในถ้ำ นะครับ ส่วนนี้เนี่ยมันจะมีอย่างนี้ครับ เข้าใจว่ากิมยงนะครับอยากจะไปเพิ่มวิชาตรงนี้เข้ามาก็เลยเอาวิชาที่เป็นแก่นของบูตึงเนี่ยเข้ามาคือของบูตึงเนี่ย วิชาไทเก๊กของบูตึง ไทเก๊กเนี่ยจะเป็นมวยที่ผสานของความว่างแล้วก็ปรัชญาของน้ำเข้าไปจะนุ่มละมุนแล้วก็เข้าสู่ความว่างตัวนี้เป็นปรัชญาของเต๋านั่นเอง ของเต๋าเนี่ยในการฝึกของเต๋านี่ทางด้านวิทยายุทธเนี่ยจะมีอยู่4ประโยค ประโยคแรกก็คือว่าเลี่ยงจิงฮวาชีหมายถึงว่าฝึกจนกระทั่งอนุชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็น พลังลมปราณ นี่คือขั้นแรก จากนั้นเมื่อเปลี่ยนเป็นลมปราณแล้วเลี่ยงชี่หัวเสิน ฝึกชี่ฝึกทางลมปราณให้เปลี่ยนเป็นจิตเป็นสำนึก นะครับเสินเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมากหมายถึงทั้งจิตสำนึกคือหมายถึงพอฝึกชี่ตัวนี้แล้วสำนึกของเราปณิธานความตั้งใจต่างๆจะทำอะไรต่างๆเนี่ยจะแข็งแรงมากนะครับรายละเอียดต่างๆก็จะเก็บได้จะเรียนรู้ได้เร็วอันนี้คือสำนึกที่อยู่ผิวสำนึกที่อยู่ต่ำไปอยู่ใต้ลงไปที่ว่าจิตไร้สำนึกตรงนี้จะเป็นความสามารถพิเศษต่างๆที่จะก่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ขั้นสูงสุดของเสินเนี่ยก็คือรู้แจ้ง เพราะฉะนั้นฝึกจนกระทั่งปราณเปลี่ยนเป็นจิตสุดท้ายจากนั้น ฝึกเลี่ยงเสินให้ซุยตัวนี้เป็นคำสำคัญ ฝึกจนกระทั่งจิต เข้าสู่ความว่างได้ ในสายของเต๋าเนี่ยก่อนที่จะฝึกถึงขั้นสูงสุดไม่ว่าจะเข้าสู่นิพพานเข้าสู่ความรู้แจ้งหรือสิ่งต่างๆขั้นสูงเนี่ยต้องเข้าสู่ความว่างได้ก่อน ในคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงก็เขียนไว้นะครับเขียนไว้ว่าในกงล้อ36 30 ซีกเนี่ยนะครับตรงกลางมันเป็นดุมที่ว่างเปล่ากงล้อถึงใช้ประโยชน์ได้ ครับมีถ้วยแก้วอยู่ มีประตูมีห้องอยู่จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันมีความว่างอยู่ ความว่างนะครับในสายของการทำสมาธิในสายของเต๋า มหายานก็เช่นเดียวกันนะพุทธมหายาน ความว่างมหายานใช้คำว่าสุญญตา ดังนั้นในสายของเซนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับคำว่าสุญญตาเหมือนกัน ในการฝึกวิชายุทธก็เช่นเดียวกันพอเข้าส่วนตรงนี้ได้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ได้ นอกเรื่องไปนิดนึงจากกิมยงห่วงอี้ นะครับห่วงอี้ธีมของเขาชัดเจนมากนะครับอาจารย์นนพรัตน์ใช้คำว่าทลายนภา ภาษาจีนเนี่ยไม่ใช้คำว่านภาใช้คำว่าทลายความว่างเปล่า นะครับความว่างเป็นขั้นตอนที่จะเชื่อมโยงกับจิตชั้นสูงแล้วก็จักรวาลได้
สวรรค์ ขอร้อง ขอท่านโปรดช่วยยงยีด้วย ได้โปรดช่วยยงยีด้วย ถ้าต้องใช้ชีวิตแลกชีวิต ข้าขอตายแทนยงยี สวรรค์ ข้าขอร้องละ ได้โปรดให้ข้าทำอะไรเพื่อยงยีบ้าง ยงยี
อามิตาพุทธ ประสบเชิญลุกขึ้น อาตมา อิดเต็ง ราชันต้วนที่เจ้าตามหา ก็คืออาตมา
ท่านยังไม่ตาย ท่านคือราชันต้วน
ราชันต้วน จากโลกนี้ไปแล้ว โลกนี้มีเพียงอิดเต็ง
โอ้ย ขอร้องไต้ซือ โปรดช่วยยงยีด้วย ไต้ซือ ผู้อาวุโสที่ให้ถุงผ้านี้กับข้ากำชับว่า เมื่อข้าพบท่านแล้วให้นำของข้างในมอบให้ท่าน
ผู้ที่มอบผ้าใบนี้ให้ข้า กลัวว่าข้าจะไม่รักษาเจ้า ตั้งใจวาดภาพนี้มาเตือนใจข้า นางดูถูกอาตมาเกินไปแล้ว <laughs>
ไต้ซือ จะรักษาการบาดเจ็บของนางยังต้องใช้ยาอะไรอีกบ้างล่ะครับ
ไม่ต้อง มานางหนู ข้าขอตรวจชีพจรของเจ้าหน่อย
ไต้ซือยงยีเป็นไงบ้าง
บาดเจ็บภายใน เลือดลมติดขัด
ขอร้องท่านโปรดช่วยยงยีด้วย
ไม่ต้องห่วง ข้าจะรักษานางให้หายแน่ เจ้าลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณครับไต้ซือ
อาจารย์ไม่ได้นะ
อาจารย์ ศิษย์เป็นห่วงสุขภาพท่านเนี่ย อาจารย์โปรดอนุญาตให้พวกเราสี่พี่น้องร่วมกันรักษาอาการของนางด้วยเถอะ
พลังของพวกเจ้าพอเหรอ รักษาให้หายได้เหรอ
ศิษย์ยินดีทดลองดู
เลวไหล ชีวิตคนเรื่องใหญ่ทดลองได้เหรอ
สองคนเนี่ยต้องถูกคนชั่วบงการให้มาแน่อาจารย์อย่าได้ติดกลับไปเด็ดขาดนะครับ
อย่าพูดอีกเลย อย่าว่าแต่สองคนนี้เป็นศิษย์ของชิกกง นางหนูนี่เป็นธิดาของพี่เอีย ต่อให้เป็นคนแปลกหน้า บาดเจ็บมาขอร้องข้าถึงนี่ ข้าก็ไม่มีเหตุผลจะปฏิเสธไป ผู้ออกบวช จะขาดจิตเมตตา เห็นคนตายไม่ช่วยไม่ได้
แต่ว่าอาจารย์
ไม่ต้องพูดแล้ว พวกเจ้าออกไปเถอะ เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ อย่าปล่อยให้ผู้ใดเข้ามาได้เด็ดขาด ต่อให้เป็นศิษย์ของข้าก็ห้ามปล่อยเข้ามา นี่ เกี่ยวพันถึงชีวิตของนางหนูนี่ เจ้าต้องจำเอาไว้
คุณน้อยจะจำไว้
นางหนู ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าต้องทำตัวผ่อนคลาย ไม่ว่าจะรู้สึกเจ็บหรือว่าคันอย่างไร ห้ามเดินพลังต่อต้านเด็ดขาด
ท่านลุงอย่าห่วงเลย ข้าจะถือว่าตายแล้ว จะไม่ขยับแม้แต่น้อย
อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้ซืออย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้
เขาอัคคีล่ะ ทำน้ำแข็งล่ะ
เขาอัคคีอะไร ทำน้ำแข็งอะไร
ฮะ โอ๊ย พี่กุ้ยเจ๋ง เมื่อกี้ข้าฝันไป ฝันว่าไปถึงตีนเขาอัคคี จากนั้นก็เข้าไปในถ้ำน้ำแข็ง แล้วก็ เดี๋ยวก็รู้สึกร้อนมาก อีกเดี๋ยวกลับรู้สึกเย็นมาก เป็นแบบนั้นสลับกัน
นางหนู อาการของเจ้าหายแล้ว พักผ่อนวันสองวัน ก็หายดีแล้ว
บุญคุณที่ช่วยชีวิต ผู้น้อยจะจดจำไว้
ขอบคุณท่านลุงนะคะ
ลูกเจ๋ง จิตใจที่มุ่งมั่น ขอร่วมเป็นร่วมตายของเจ้า อาตมาแม้เป็นคนนอก ยังรู้สึกซาบซึ้งอย่างที่สุด
พวกเจ้ารู้หรือเปล่าเพื่อรักษาอาการของพวกเจ้าอาจารย์ต้องสูญเสียวรยุทธ์ต้องใช้เวลาถึง5 ปีถึงจะฟื้นฟู
ไต้ซือ เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
แม่นางได้รับบาดเจ็บภายในอย่างสาหัส จำเป็นต้องใช้ดัชนีเอกสุริยันคู่พลังจักรวาลเพื่อทะลวงจุดและเส้นลมปราณทั้งหมดจึงจะช่วยชีวิตไว้ได้ แต่ว่าการใช้วิธีนี้รักษาลมปราณของผู้รักษาจะสาหัสภายใน5 ปีจะสูญเสียวรยุทธ์ทั้งหมด
และจากนั้นอีก5 ปีฝึกฝนอย่างหนักทุกค่ำทุกเช้าจะพลาดไปได้แม้แต่นิดเดียวไม่เช่นนั้น ไม่เพียงแต่ยากฟื้นฟูแต่ยังเบาก็พิการอย่างหนักถึงแก่ชีวิต
ท่านลุง